สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็เป็นเป็นคลิปที่ออกช้าข้ามวันมานะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย Sacramento Kings เจอกับลอสแอนเจลิส Lakers Sacramento Kings เนี่ยไม่มีเควินเฮอร์เทอร์เทไลโอ้โห หายไป สองคน เราก็คิดว่านุ่มแล้วนะ แล้วก็เขามีการวิเคราะห์ว่าก่อนเกมเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers มีโอกาสชนะมากกว่า เราก็คิดในใจว่าเฮ้ย วันนี้อาจจะล้างอาถรรพ์ได้เนอะแล้วก็เปิดเกมมาเนี่ยออสตินลีฟร้อนแรงดัง fire ทำคนเดียว สิบเอ็ด คะแนน สิบสาม คะแนน เล่นได้โดดเด่น แต่ว่า Sacramento Kings เนี่ยก็ยังใช้ระบบเกาะมาอย่างต่อเนื่อง ออสตินลีฟทำดีนะ มีลุยฮาชิมุระสนับสนุนไปอีก ทำให้ Lakers เนี่ยขึ้นนำไปก่อนในตอนแรก แต่ท้าย quarter เนี่ยฝั่ง Sacramento Kings เนี่ยเขาวนกันเล่นเล่นดีหมด ไม่ว่าจะเป็นแฮร์ริสันบาร์นคีแกนเมอร์เล่ซาโบนิตช่วยกันทำแต้ม จบ quarter แรกเสมอกันไป ยี่สิบเก้า เท่า เข้าสู่ quarter ที่สอง quarter ที่สองเนี่ย ต้น quarter ลอสแอนเจลิส Lakers ก็ยังได้ลีฟกับลุยนี่แหละทำแต้มขึ้นนำไปก่อน แต่ว่าพอ Sacramento Kings เนี่ยเขาจับจุดเจอ เขาก็เริ่มเล่นอยู่ในฟอร์มตัวเอง วันนี้คือ Sacramento Kings เนี่ยบทบทโดยเฉลี่ยนะเขาเล่นดีทุกคนเลย เขาแบบแบ่งบทบาทกันได้อย่างลงตัวคีแกนเมอร์เล่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอ dearonFox มาเริ่มกลับคืนฟอร์มใน quarter ที่ สองทำให้ Sacramento Kings พลิกกลับมานำหกสิบ ต่อ ห้าสิบหก แล้วก็จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นใน quarter ที่สาม quarter ที่ สาม เนี่ยคิงเปิดเกมได้ดีมาก เกมรับแน่นมาก จับเดวิดอยู่ จับเลอบอนทำอะไรก็ลำบาก เลอบอนกว่าจะฝ่าไปเล่นแต่ละลูกเนี่ยต้องผ่าน สอง คน สาม คน เหมือนถูกเลอบอนเนี่ยเหมือนถูกจำกัดพื้นที่ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่ถนัดอะไรเงี้ย มันดูแบบเกมรุกมันตีบตันไปหมด แล้วฝั่ง Sacramento Kings เมื่อรับแน่นเนี่ย แล้วสวนเป็นสกอร์ปุ๊บ เขาก็ run อย่างต่อเนื่อง จากเกมมันสูสีกันอยู่เนี่ย โดน run แป๊บเดียวโดน run เป็น แปด แต้ม เจ็ด แต้ม แต้มห่างไปเลย จบ quarter สาม คิงกลับมานำ แปดสิบแปด ต่อ เจ็ดสิบสาม quarter ที่ สี่ เลอบอนเนี่ยเริ่มจะมาฮึดละ ไล่มาได้ประมาณ สิบ คะแนน ฝั่งโค้ชคิงเขาก็เก๋าคอยตัดเกมตลอด เอ ดี ก็พยายาม เลอบอนก็พยายาม ลีฟก็พยายาม แต่ว่าฝั่ง Sacramento Kings เนี่ยก็ใช้ระบบวิ่งกันเป็นระบบ แล้วก็แฮร์ริสันบาร์นใส่ สาม แต้ม โบ้งโบ้งโบ้ง แล้วก็มาโดน dearonFox ปิดเกม ข้ามไปจบเกม ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน คิงเขาเหนียวมาก จบเกมลอสแอนเจลิส Lakers ฤดูกาลนี้ไม่ชนะ Sacramento Kings เลย จบที่สกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด เป็นหนึ่งเกมที่ ที่น่าเจ็บปวดนะ ผมรู้สึกว่า Sacramento Kings เนี่ยชนะทุกประตูเลย แล้วก็เล่นได้ดีกว่ามากๆนะครับ ประเด็นสถิติหลังเกมที่น่าสนใจเนี่ย แต้มวงในเนี่ย Lakers ได้เยอะกว่านะ ได้ไป สี่สิบหก คะแนน King ได้ไป สามสิบแปด คะแนน ตัวสำรอง Sacramento Kings ดีกว่า ยี่สิบหก คะแนน Lakers ได้ไป สิบสาม คะแนน turnover เนี่ยจำกัดได้น้อยพอๆกัน แต่ว่าต้องชมเกมรับของ King แหละ turnover Lakers สิบสี่ Sacramento Kings สิบสอง สูสีกันมากๆนะครับ สถิติที่เป็นสถิติกลมๆเนี่ย fast break Sacramento Kings ทำได้ดีกว่าได้ไป สิบหก คะแนน Lakers ได้ไป หก คะแนน second chance ดาบสองเนี่ย King ได้ไป สิบหก Lakers ได้ไป สี่ คะแนนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า ประเด็นแรกนะครับก็เมื่อวานเนี่ยดูรอบแรกก็ยังไม่เข้าใจ ต้องย้อนไปดูรอบสองนะครับ ผมว่าจุดที่มันสำคัญที่สุดในเกมนี้เนี่ยนั่นคือ quarter ที่สาม ผมว่าจุดเด่นของเกมนี้เลยนะ quarter ที่สาม เกมรับคิงดีมากๆ ฝั่ง Sacramento Kings เองเนี่ยก็บอกว่าเขาต้องการที่จะเปิดเกมคือแบบมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถ้าพักครึ่งไปแล้วเปิด quarter สามแล้วกลับมาเล่นได้ดีเนี่ย พวกเขาทำได้แบบนั้นนะครับ ซึ่ง เกมรับเนี่ยมันตอนแรกอะในหัวนะในหัวเนี่ยในหัวตอนแรกที่ยังยังไม่ได้ดูละเอียดเนี่ย คิดว่าเอ้ยมันต้องพอซาบอนิตชนะ เอ ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะมันกลายเป็นเป็นเรื่องของทีม เป็นเรื่องของระบบทีมอะไรเงี้ย ผมว่า Sacramento Kings อ่ะ พอ quarter ที่สามเนี่ย เขารู้แล้วแหละว่าเหมือนสอง quarter แรกเนี่ย Lakers เนี่ยมันได้จากลีฟกับลุยซะเยอะเนอะ quarter สามเนี่ยเขาแพ็คเหมือนยืนโซน แพ็คยืนโซน การเล่นสองคนระหว่างเลอบอนกับ เอ ดี อ่ะมันพอมาเจอเขาหุบมาช่วยอย่างเงี้ยมันมีพื้นที่ให้เขาเล่น pick and roll น้อย การใช้ประโยชน์จากเลบอน เอ ดี ก็ถูกตัดไป ซึ่ง อันนี้มันเป็นอาวุธหลักของ Lakers เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคอนเซปต์บาสเกตบอลเนี่ยคุณทำลายอาวุธหลักเขาได้เนี่ยเดี๋ยวมันยังง่ายเอง เมื่อวานเนี่ยผมว่าการยืนโซนของคิงใน quarter ที่สามเนี่ยถ้าไปลองดูมันแน่นมันแบบมัน compact มันแบบ มันไม่มีพื้นที่ให้เจาะซะเท่าไหร่เลบอนจะทำอะไรนี่ลำบากมากสกรีนก็ต้องแบบเฉียดไปเฉียดไปก็ยังมีคนช่วยคนซ้อนคนรองอะไรเงี้ยแล้วเขา ในสนาม Lakers เนี่ยมันก็จะมีคนยิงไม่แม่นเนอะหรือว่าจะเป็นพวกตัววัดดวงเนี่ยจะมีดินวิดี้จะมีทอเรนสปินอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยนิดนึงเพื่อให้ Lakers ดีดไปให้พวกนั้นยิงแหละ แล้วก็ค่อยมาชิดอีกทีนึงมันมันดูแบบเป็นเกมที่อึดอัดมากๆเลย แล้วก็ฝั่ง Sacramento Kings พอเขาจับจุดนี้เจอเนี่ยมันทำได้ดีมาก ผม ผมชมเกมรับมากกว่านะ ว่าเกมรับคิงอ่ะทำได้ดีจน Lakers ทำอะไรไม่ได้นะใน quarter ที่สาม พวกเขาเนี่ย Sacramento Kings โกยไป ยี่สิบแปด คะแนน แล้วก็เสียแค่ สิบเจ็ด คะแนนนะครับ รวมถึง เกมรับเนี่ยดักตัดบอล turnover ได้หลายครั้งนะครับ Lakers เนี่ยในช่วงครึ่งหลัง turnover ไป เก้า ครั้ง ผมมองว่าจุดเนี้ยมันมันทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นจุดที่แพ้ชนะกันในเกมนี้นะ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเมื่อวานเนี่ย Sacramento Kings เนี่ย ดีทั้งหมดหา Man of the Match ไม่เจอ จริงๆ Domantassabonic เนี่ยก็เล่นได้ดีตลอดทั้งเกมนะโซเบนิโดโดมิ <laughs> Domantassabonic เนี่ยมี สิบเจ็ด คะแนนมี สิบเก้า rebound มี สิบ assist ทำ triple double มากที่สุดในลีก โอ้โห การเล่นของแกเนี่ย แกเล่นง่ายมาก แกเล่นแบบ คือซาโบนิสเนี่ย มันมันเล่นไปตามจังหวะของเกมอ่ะ คือเล่นไปตามเกมเลยอ่ะ เล่นตามเกมเล่นตามระบบ ไม่ดื้อ ไม่ฝืน อย่าแปลกใจถ้าเขาจะไม่ติด All-Star นะ เพราะเหมือนเขาเล่นเล่นเพื่อระบบทีม เล่นเพื่อทีมจริงๆอ่ะ ไม่ได้เล่นเพื่อเอาตัวเองเด่นอ่ะ แล้วก็จังหวะทำแต้ม รอจังหวะดีที่สุดถึงทำ จะไม่ทำพร่ำเพรื่อ จะไม่ได้เป็น star ใน NBA ที่เอาบอลมาคึงคึงเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นไปตามเกม แล้วก็การขึ้นเกมของเขาเนี่ย sense การพักบอล sense การจ่ายบอล sense การเลือกเล่นบอลเนี่ย มันมันดีมากเลยอ่ะ มันมันทำให้ quarter ที่สี่เนี่ยก็ตายเพราะซาโบนิสนี่แหละซาโบนิสเนี่ยลองคิดดูนะ เขามาพักบอลบนหัว เขาดึง เอ ดี ออกจากใต้แป้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาเล่นบอล movement กับเพื่อนมาขยี้เลบอนเนี่ย เลบอนอายุ สามสิบเก้า แล้วเนี่ย จะต้องวิ่งตามแบบ สองสาม รอบอย่างเงี้ย ก็มาโดนยิงไส้แตกตรงนี้แหละ ผมมองว่าคนที่ขับเคลื่อนเกมนี้อาจจะเป็น Domantassabonic นะ อาจจะยกให้เป็น Man of the Match นิดๆ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่ชอบเช่นกันเนี่ย นั่นคือ dearonFox dearonFox เนี่ยต้นเกมจะเงียบๆนะ แต่ว่าเข้า quarter สอง สาม สี่ มาเนี่ยทำไม่เยอะหรอก แต่ลูกแต่ละลูกอ่ะเป็นลูกสำคัญหมดเลย เมื่อวานเนี่ยฟ็อกมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน เจ็ด assist ส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าแม้ว่าเมื่อวาน สาม แต้มจะยิงไม่มานะ แต่ฟ็อกก็เป็นเป็นคนสำคัญอีกคนนึงในใจผมอะ่ะ ก็เลือกเอาแล้วกันซาโบนิสหรือฟ็อกใครจะเป็น Man of the Match ก็คุณก็เลือกเลย ประเด็นที่สาม Sacramento Kings อีกเรื่องหนึ่ง anthonydavis กับ domantassabonic เนี่ย มันเป็นการต่อสู้ที่เหมือนเหมือนแพ้ทางกันอะผมมองว่าวิธีการเล่นของซาโบนิสเนี่ยเขาทำให้ เอ ดี ไม่ได้เล่นในเกมของเขาอะเขาเล่นเวลาซาโบนิสเล่นเกมรุก เขาไปพักบอลหัว เขาดึง เอ ดี ออกจากใต้แป้น แล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะตัดเข้าหาห่วงได้ดี ไม่ว่าจะเป็นฟ็อก เป็นมัง เป็นคีแกนเมอร์เล่ คุณนึกออกไหม Lakers เนี่ยคนที่โบกอยู่ใต้แป้นคือ เอ ดี เอา เอ ดี ออกมาก่อน แล้วพวกปีกเขาเนี่ยเร็วอย่างกับจรวดเลย วิ่งฟึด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 เข้าหาห่วงซาโบนิสดีข้ออะไรพักบอลให้บอลคราวนี้ตรงวงในที่มันแบบมันแพ้กันก้าวหนึ่งอ่ะไอ้ตรงนี้แหละข้อดีของ Sacramento Kings ผมว่าเขาดึง เอ ดี ออกมาตรงนี้แล้วพอ เอ ดี หรือเลบอนจะหดไปช่วย เขาวงนอกเนี่ยก็ยิงได้ทั้งหมด มันมันดีมากเลย Sacramento Kings สำหรับเกมเมื่อวานนะ ก็ เข้าใจได้ที่มันเหมือน เอ ดี ไม่ได้เล่นในเกมตัวเอง พอไปเล่นเกมรุก เขาก็มีโซนหุบมาช่วยไม่ให้ เอ ดี แบบได้บอลง่ายไม่ให้ได้ pick and roll กันง่ายๆ ต้องไปเล่นพื้นที่ที่มัน คุณลองไปดูเดแต้ม เอ ดี อ่ะได้แต้มวงในแบบจอๆเนี่ยน้อยกว่าเกมอื่น แล้วก็การซับแบบสองก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเหมือนเกมอื่น มันถูกข้อจำกัดของ Sacramento Kings อ่ะผมมองว่ามันอาจจะไม่ไม่ใช่ซาโบนิสสู้กับ เอ ดี ซะทีเดียว เพราะว่าเวลาเวลา เอ ดี เข้าวงในเนี่ยเขาจะมีแฮร์ริสันบาร์นที่อ่านเกมรับตลอด แล้วมาช่วยซาโบนิสอีกหนึ่งแรง ผมเลยรู้สึกว่ามันต้องชื่นชมเกมรับของคิงด้วยแหละ แพ้ทางก็เรื่องหนึ่งไอ้จังหวะแพ้ทางก็คือ เขาเข้าไปอ่านปุ๊บเขาดึงจังหวะหนึ่งพอพอ เอ ดี ชิดปุ๊บเตรียมจะทิปเนี่ยเขาดึงหนึ่งจังหวะแล้วก็เล่นจังหวะสองผมว่าไอ้จังหวะสองเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ เอ ดี ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็ต้องชื่นชมแหละว่า Sacramento Kings เนี่ยดีกว่าจริงๆสำหรับเมื่อวานนะ ประเด็นที่ สาม ต่ออีกนิดนึงแล้วกัน เมื่อวานหลายคนก็เล่นดีนะครับแฮร์ริสันบาร์นมาเหนือเมฆเลย ยิง สาม แต้มไป เจ็ด ลูก field goal หกสิบสามเปอร์เซ็นต์กดไป ยี่สิบสาม คะแนน คีแกนเมอร์เล่เด่นมากนะครับ เมื่อวานมี สิบเก้า คะแนนมี สิบเอ็ด rebound แล้วก็คีออนเอลิสไม่รู้จะมาจากไหนไอ้ตัวนี้มา สิบสี่ คะแนนเฉยเลย มาแบบมาเหนือเมฆเลย มาลิกมังเงียบไปหน่อยมี แปด คะแนน ก็ถือว่าเขาใช้แค่นี้ ห้าหก ตัว แต่มีประสิทธิภาพในเกมสูงมากๆ แล้วก็ปิดเกมได้นะครับ เอาละประเด็นที่สี่ลอสแอนเจลิส Lakers อืมมันมันรู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือเมื่อวานเนี่ย Lakers เราอะแพ้แพ้เกมโดนเกมรับของ Sacramento Kings ลดทอนศักยภาพเราไปเยอะพอสมควรนะ เมื่อวานเนี่ยคนที่หายไปแบบหายไปจากเกมเลยอะคือดีโลดีโลเนี่ยผิดฟอร์มมากๆ เล่นแบบ ยี่สิบ แต้ม สิบห้า แต้ม เจ็ดแปด assist มาตลอด เมื่อวานดีโลมีแค่ หก คะแนน หก assist แล้วก็มี turnover สองครั้ง ติดลบสี่ field goal ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เห็นละพอพอมือสาม drop ไปขนาดนี้มันก็ใจหายนะเลบอนแม้ว่าจะดูสถิติตอนท้ายเนี่ยจะเป็น สิบแปด คะแนน สิบสาม rebound เก้า assist สถิติสวยมาก แต่ใครดูเกมเนี่ยจะรู้เลยว่าต้นเกมเนี่ยเลบอนไม่มีบทบาทในเกมเลย กว่าจะมาจริงๆอ่ะมาตอนแต้มขาดใน quarter ที่ สี่ ก็ถือว่า ก็ต้องใช้คำว่าผิดฟอร์มอ่ะผิดฟอร์มเพราะว่ามันโดนเกมรับของคิงจำกัดฟอร์มการเล่นอ่ะเดวิดมี ยี่สิบสอง คะแนน สิบ rebound สาม assist ก็ตามสภาพ field goal สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพก็ไม่เหมือนเกมอื่นนะลุยไฮชิมุระมี ยี่สิบ คะแนนดีตอนต้น แต่ช่วงครึ่งหลังก็หายไป ออสตินลีฟ ยี่สิบแปด คะแนนก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมนะครับ ดินวีตัวสำรองเนี่ยพึ่งอะไรไม่ได้เลย ดินวีดี้ไม่มีแต้ม แม็กคิตตี้มี สอง แต้ม ทอเรนสปรินดีหน่อยมี เจ็ด คะแนนนะครับ ก็ว่ากันไปถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่แพ้ทางแล้วกัน ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ คิงเนี่ยชนะ Lakers มาจาก แปด นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา เจ็ด เกม แล้วก็ฤดูกาลนี้ชนะรวดไม่แพ้เลย แพ้ทาง Sacramento Kings อย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ domantassabonic เนี่ยทำ triple double ยี่สิบสาม ครั้ง เป็น ผู้เล่นที่ทำ triple double มากที่สุดนะครับ ซึ่ง โค้ชเนี่ยเขาก็ชมว่า Domantassabonic เนี่ยเป็นคนที่มีมาตรฐานในการเล่นที่ดีมากๆ เป็นหนึ่งในคนที่ มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอนะ เอาแหละก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากเมื่อวานเนี่ยดูโอ้โหดูไปยันรอบสองก็ก็เห็นแล้วว่าแพ้แพ้ที่ระบบจริงๆ ไม่ต้องโทษใครหรอกไอ้บางคนเนี่ยเขาจะไปโทษว่าจุดหนึ่งแล้วกันตามชาวเน็ตแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่อธิบาย เขาจะโทษว่า เลบอนเนี่ยประกบแฮร์ริสันบาร์นอยู่ทำไมปล่อยให้แฮร์ริสันบาร์นไปไปยิงโล่งๆอะไรเงี้ย คือจริงๆมันโดนแบบมันโดน hand off มันโดนสกรีนมันโดนอะไรซะเยอะ แล้วก็เลบอนเนี่ยเขาจะเป็นพวกชอบอ่านเกมนึกออกไหมเวลาเขาจับจับแฮร์ริสันบาร์นอยู่เขาชอบอ่านเกมว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหุบช่วยซาโบนิส แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือน มันเหมือนเป็นเป็น มันต้องใช้คำว่าอะไรมันไม่ได้ถูกถูกคิดอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นเหมือน ความคุ้นเคยอ่ะนึกออกปะเหมือนความคุ้นเคยว่าเราชอบไปซ้อนวงในอ่ะเลบอนเขาก็ชอบไปขยับไปซ้อนวงในอีตรงเนี้ยแหละคิงเขาก็เจาะตรงเลบอนแล้วเลบอนเนี่ยไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนละเขาเจาะเลบอนว่าเลบอนหุบมาซ้อนปุ๊บเขาก็ดีดไปตัวคู่เลบอนคราวนี้มันก็มีพื้นที่สองเก้าแล้วเดี๋ยวนี้คิงมันยิงแม่นทุกตัวก็ไปโดนยิงตรงจุดนี้ประมาณ สามสี่ ลูกเลยแหละสำหรับเลบอนก็ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งถามว่าจะด่าเลบอนไหมผมว่ามันก็ มันเป็นวิธีการเล่นของเขาอ่ะมันมันมีหลายเกมนะทีมไหนที่ยิงแม่นๆแล้วมาจี้ตรงเลบอนเนี่ยก็ไส้แตกก็บ่อยครั้งก็เป็นหนึ่งภาพที่เราเห็นบ่อยแหละว่าเลบอนเนี่ยชอบหดไปช่วยวงในบางทีเนี่ยหดไปหดมาเจอคิงมันหมุนสองรอบเนี่ยเลบอนแม่งทิ้งเลยนะทิ้งจอยเลยแบบเอาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปโดน rotate ยิงตรงตรงอีกมุมนึงอะไรเงี้ยเออมันก็เข้าใจได้แหละเราเรามีลุงที่ต้องเก็บแรงไว้เล่นเกมรุกแล้วลุงก็ ป้องกันประมาณนึงอ่ะเออเขาเขาเขาเลือกป้องกันน่ะแต่เมื่อวานน่ะลูกที่เขาปล่อยอ่ะ แฮร์ริสันบาร์นมันเก็บได้หมดมันก็เลยเป็นเป็นภาพจำอย่างชัดเจนนะเอาแหละก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าเสียดายแล้วกันแต่ต้องชมว่า Sacramento Kings นี่ยอดเยี่ยมจริงๆต้องชมพวกเขานะวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ